แดดอาจจะร้อน แต่ถ้าโดนผมอ้อนคุณอาจจะรัก
นี่
หล่อค่ะ แต่งตัวดี ทรงผมผ่าน taste ดี
คุณเห็นตัวนี้เลยใช่ไหม
ถูกหนูว่าเขามีความเป็นศิลปินสูงหนูว่าเขาต้องเต้นได้หนูอยากขอดูเอวเขาหน่อยค่ะ
Music มา ดูเอวดูทรงนะไม่ธรรมดานะ การ์ตูน
เขาน่ารักค่ะ พอยิ้มแล้วแบบโลกหยุดหมุนเลยอะ
Music มา เฮ้ยโอ้โหเอาไว้โอ้ยเอาเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะพิธีกรไม่ต้องเต้นฮะ เขาอยากดูหนุ่มโสดเท่านั้น
ตอนแรกรู้สึกว่าเขาดูหล่อดูอันตรายดีแล้วหนูอะชอบความท้าทายแต่ตอนนี้หนูว่าหนูได้เนื้อคู่ที่จะมาเต้นกับหนูได้แหละ
ขอสัก step ที่คิดว่ามัดใจสาวโสดทั้ง30ให้หน่อยค่ะ
สเต็ปมัดใจสาวโสด Music มา
ไปเลย
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะได้คือมึงดูสนุกนะ ดูชอบนะดู สายล่อนนะ อ่ะ เห็นได้ชัดว่าหนุ่มโสดคนนี้เขาสนุกสนานร่าเริงดีจริงๆโอเค
เป็นคนสนุกสนาน แล้วก็ไม่ค่อยขัดใจใครขออะไรก็ให้ค่ะเฮียคะ
ว่าแต่เขาเป็นใครมาจากไหนอาชีพการงานอะไรนี่สิครับเป็นสิ่งที่พวกคุณจะต้องรู้ไว้สักนิด และอย่าเพิ่งดับไฟจนกว่าผมจะสัญญาณนะครับไปดูกัน
สวัสดีครับมอนนะครับนายธนากรยอดแสงเดือนครับอายุ 22 ปีครับตอนนี้เรียนอยู่ครับแล้วก็รับสอนบาสเกตบอลและสอนว่ายน้ำครับตอนนี้เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยมหิดลครับศิลปศาสตร์การออกกำลังกายและการกีฬาครับเมื่อก่อนเล่นฟุตบอลครับฟุตซอลอะไรครับแต่ว่าพอขึ้นมาเนี่ยก็จะมาเล่นเป็นพวกกีฬาแฮนด์บอลครับเกือบจะติดทีมชาติแต่ว่าก็เลิกเล่นไปก่อนครับแล้วก็มาผันตัวมาเล่นบาสเกตบอลครับเล่นแบบอาชีพด้วยครับแล้วก็ไปเล่นเดินสายตามที่เขามีรายการแข่งทั่วๆไปครับผมก็จะอยู่แต่สนามบาสอย่างเงี้ยครับก็ชวนไปเล่นบาสหรือว่าจะอาจจะให้สอนบาสหรืออาจจะไปแบบทำแบบพวกปีนผาไปยิงปืนบีบีกันอะไรเงี้ยผมชอบกิจกรรมที่มัน adventure ครับก็เลยแบบลองเข้าวงการสกูบ้าดูครับก็รู้สึกว่าเอ้ยเราเริ่มชอบแหละถ้ามีโอกาสนะครับก็อยากจะพาแบบแฟนเราเนี่ยไปดำน้ำด้วยแบบไปถ่ายรูปใต้น้ำกับดูปะการังสเปคผมก็คือชอบผู้หญิงมีซิกแพคครับแล้วก็ มีก้นถ้าผมจะมีแฟนเนี่ยผมคิดว่าก็อยากจะได้ผู้หญิงที่เขาแบบดูแลตัวเองตัวผมเองอ่ะเป็นคนที่ออกกำลังกายใช่ไหมครับแล้วผมคิดว่าเฮ้ยการที่เราเห็นผู้หญิงที่เขามีแบบมีรูปร่างที่ดี มีก้นสวยๆหรือว่ามีร่อง11เนี่ยเหมือนมันช่วย Up level ของเรา ถ้าเราตื่นมาทุกเช้าอย่างเงี้ยแล้วเราเห็นแฟนเราที่แบบมีหุ่นแบบเนี้ยเราก็รู้สึกเอ้ยคนวันนี้เราแบบโชคดีจริงๆเลยที่แบบมีแฟนหุ่นแบบนี้ มันก็ทำให้เราแบบมีแรงพลังงานไปใช้ในการทำกิจวัตรประจำวันได้แบบมีความสุขครับ ถ้าผู้หญิงอ้วนอะไรเงี้ยครับก็ยังไม่ใช่สเปคเพราะว่าผมเองก็เป็นคนที่แบบดูแลตัวเองพอสมควรแล้วคือผมเองก็เป็นคนเคยที่แบบอ้วนมาก่อนแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยการที่เราดูแลตัวเองอ่ะมันรู้สึกว่ามันทำให้เรามีโอกาสอะไรหลาย ๆ อย่างเข้ามาในชีวิตเยอะมากครับผมรู้สึกว่าก็อยากให้แฟนผมนะครับเขาดูแลตัวเองหรือว่าแบบมีความมั่นใจมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นการใส่เสื้อผ้า หรือว่าการทำกิจวัตรประจำวันต่างๆ ในการถ่ายรูปอย่างเงี้ยครับเราก็อยากจะแบบมีคนที่แบบเป็น type เดียวกันในการแบบเดินด้วย หรือว่าไปแบบทำกิจกรรมที่มันคล้ายๆกันอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่ามันช่วยส่งเสริมครับฝากถึงสาวๆทั้ง 30 คนนะครับ ออกกำลังกายยังมีวันพัก แต่ถ้าตกหลุมรักจะพักยังไง อย่าเพิ่งรีบปิดไฟผมนะครับ